สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน YouTube BoonHealthy Channel ครับ วันนี้ BoonHealthy มีภาพบรรยากาศที่สุดแผ่นดินตะวันออก เป็นเส้นทางเดินวิ่งออกกำลังกายของ BoonHealthy เองครับ บรรยากาศสดชื่น แจ่มใสได้สุขภาพดี ที่นี่แหลมงอบจังหวัดตราด พลาดไม่ได้ที่จะมาเดินชิมช็อปชมบรรยากาศกินลมชมวิวที่สุดแผ่นดินตะวันออก เพื่อนๆหรือว่า FC ท่านใดที่ชื่นชอบ ธรรมชาติสายรักสุขภาพมาเที่ยวแหลมงอบไม่ผิดหวังครับ เช้าๆมาเดินเล่นออกกำลังกายชื่นชมบรรยากาศในยามเช้าที่แหลมงอบ ที่แหลมงอบเป็นเมืองสุดแผ่นดินตะวันออกนะครับ ก็จะมีคึกคักเป็นบางจุด ก็คือบริเวณหน้าอำเภอแหลมงอบนะครับ เพราะว่าจะเป็นตลาดเช้า เดินผ่านไปจนถึงสุดแผ่นดินตะวันออก ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดตราด เลยมาที่แหลมงอบเพื่อที่จะมาถ่ายภาพป้ายสุดแผ่นดินตะวันออกเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่สดชื่นมากครับ แล้วก็มีกระโจมไฟนะครับ กระโจมไฟสวยงามมากครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่หลงใหลธรรมชาติก็พลาดไม่ได้ที่จะมาเที่ยวที่แหลมงอบนะครับ เพราะว่าที่นี่มีเส้นทางที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นนะครับ สำหรับวันนี้BoonHealthy ก็จัดไป 8 กิโลครึ่งครับ เบาๆ เดินเบาๆ ชิวๆถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทะเลแหลมงอบ ถ่ายจากหาดทรายเทียม เทศบาลตำบลแหลมงอบนะครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ ความร่มรื่นเย็นสบายในยามเช้า ที่หาดทรายเทียม ของเทศบาลตำบลแหลมงอบมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เช้าๆร่มรื่นอากาศเย็นมากเลยครับทุกคน มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง จุดเช็คอิน ของวัดตราดนะครับ มองไปเห็นวิว สุดแผ่นดินตะวันออก อากาศเย็นสดชื่นนะครับ อีกนิดนึงตรงจุดหาดทรายเทียมนะครับมีบันไดขึ้นถ่ายภาพ นี่ครับ ตรงนี้คือบริเวณทางเข้านะครับ ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดนะครับ จุดเช็คอิน จุดถ่ายภาพมองเห็นวิวเกาะช้างชัดเจนมากครับทุกคน แล้วก็ สุดแผ่นดินตะวันออกตรงกระโจมไฟเห็นไหมครับ นี่เลย มาเที่ยวที่นี่ผ่อนคลายสบายใจไม่ผิดหวังครับ จะมีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ นะฮะ แล้วก็มี ม้าหินอ่อนให้นั่งพัก หลายจุดเลยครับบริเวณโดยรอบหาดทรายเทียม จากหาดทรายเทียมของเทศบาลตำบลแหลมงอบเดินทางมาอีกประมาณ 1 กิโลกว่าๆผ่านชุมชนยายม่อมก็จะถึงหาดทรายดำแต่ว่าช่วงนี้หาดทรายดำกำลังมีโครงการก่อสร้าง ซึ่งเขากำลังปิดปรับปรุงนะครับ เดินผ่านเดินชมเดินเที่ยวบริเวณโดยรอบได้ แต่ไม่สามารถเข้าไปชมภายในเขตก่อสร้างได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ